มิวเซเว่นมาดัดแหนบจัดทรงหน้าหลังใหม่ ลูกค้าอยากได้ทรงโหลดหลังประมาณไหนจิ้มเลยจ้า เอานิ้วจิ้มเลยจ้านี่ช่างแบกนั่นก็มุดเข้าไปวัดระยะช่วงเด้ง อาคัสซีกับเพลาเรียบร้อยแล้วก็มาวัดด้านนอกอีกว่าอ่าลูกค้าต้องการประมาณไหนได้ประมาณไหนเนี่ยจะก็ให้ลูกค้าตัดสินใจนี่เลยจ้ะ ลูกค้าจิ้มเลยค่ะอยากได้ประมาณไหนคะช่างดูระยะแล้วมันเป็นไปได้ก็จัดให้เลยค่ะทำการขึ้นแม่แรงแล้วก็ถอดล้อเลยค่ะสำหรับคนนี้นะคะ ลูกค้าบอกว่าอยู่สมุทรปราการแต่เอารถไปทำที่สุพรรณแล้วก็ตีรถจากสุพรรณกลับมา ทำรถที่ร้านนะคะ จัดส่งที่ร้านแล้วถึงจะกลับไปสมุทรปราการโอ้โหยอมใจเลยขับไปขับมาลูกค้าบอกไหนๆก็ทางผ่านแล้วก็แวะทำไปเลยก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะโอเคจ้ะถอดแหนบออกมาเรียบร้อยแล้วยกไปกดดัดกันดีกว่าค่ะเหมือนเดิมค่ะมิวเซเว่นคันนี้เห็นนะแหนบมันน้อยๆแผ่นน้อยๆ <laughs> ช่างนางก็ถอดออกเลยจ้ะแล้วก็วัดระยะก่อนขึ้นทำการกดดัดจ้ะเช่นเดิมจ้ะกดไปเลยค่ะ ให้ช่างนางทำคนเดียวดิฉันหายไปไหนไม่ทราบค่ะ อันนั้นไม่ต้องมาสนใจนะมันไม่ใช่งานเนาะสนใจงานของเราดีกว่านี่จ้ะอ้าวกดดัดไปเลยได้หรือยังคะ ยกทุกรอบดัดทุกรอบก็ต้องวัดทุกรอบนะคะขาดนิดขาดหน่อยไม่ได้เลยช่างเนี่ย เป๊ะตลอดเลยโอเคยังไม่ได้ค่ะไปจ้า ดัดจนกว่าจะได้ยกจนกว่าจะได้หลังจากได้แล้วค่ะแล้วก็เอาแผ่นรับน้ำหนักแผ่นน้อยๆนี่แหละค่ะมาประกอบคืนล่างไปเลยจ้าถอดแบบไหนใส่แบบนั้นค่ะประกอบไปให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ยกไปใส่ที่รถกันดีกว่าวันนี้ก็มีเพื่อนมาช่วยนะคะเพื่อนแวะมาหาแล้วก็ต้องใช้งานเพื่อนค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาช่วยโบนะคะแวะมารับลูกก็เลยมาช่วยงานแป๊บหนึ่งโอเคประกอบคืนล่างเหมือนเดิมค่ะถอดแบบไหนใส่แบบนั้นเหมือนเดิมจ้าอ่าอัดเดิมบอกลมให้แน่นๆเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่โช้คไปเลยค่ะ อ่ะประกอบเรียบร้อยแล้วเอาล้อมาใส่ดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นทรงด้านหลังแล้วว่าลงมาประมาณไหนเนาะจากตอนแรกเนาะขันน็อตด้วยมือกันน็อตตีนเกลียวเหมือนเดิมจ้าอ่ะบล็อกลมอัดให้แน่นๆเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะช่างลงรถเรียบร้อยแล้วค่ะด้านหลังทรงก็จะประมาณนี้ตอนนี้หน้ามันยังลอยอยู่เนาะลูกค้าต้องการให้เอาหน้าลงอีก จัดให้จะเอาช่างวัดเลยค่ะว่าหน้ามันจะต้องลงอีกกี่นิ้วเทียบหน้าหลังแล้วก็คุยงานกับลูกค้าก่อนค่ะ ผลปรากฏว่าปรับหน้าลงอีกจ้ะไปค่ะทำงานกันเลยจ้าอ่าช่างก็นอนไปขันกันสนใจก็วัดแล้วก็บอกช่างเนอะได้หรือยังเสร็จแล้วฉันก็วิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็วัดปอนส่งงานลูกค้าได้ไงก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์มีปัญหาอะไรเข้ามาที่ร้านหรือโทรมาสอบถามได้เลยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะขอบพระคุณมากๆจ้าทรงก็จะประมาณนี้เลยนี่เต็มซุ้มกันไปเลยจ้า